กลางห้องประชุมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ เสียงกล้องชัตเตอร์ดังระงม ภาพนายกรัฐมนตรีไทย อนุทิน ชาญวีรกูล และฮุนมาเนตของกัมพูชา จับมือกันแน่น เบื้องหลัง ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ยืนเป็นสักขีพยาน ภาพที่หลายคนไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้ ไทยกับกัมพูชา ลงนามในถ้อยแถลงร่วม ที่ถูกเรียกว่าข้อตกลงสันติภาพ หลังความตึงเครียดชายแดนยืดเยื้อยาวนาน ทั้งเสียงปืน เสียงระเบิด และความสูญเสีย วันนี้ทั้งสองประเทศตกลงจะถอนอาวุธหนักออกจากแนวชายแดน ร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ยังฝังอยู่ใต้ดินจากอดีตสงคราม และจัดตั้งทีมสังเกตการณ์ชั่วคราว เพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่า สันติภาพเกิดขึ้นจริง แม้จะเป็นเพียงถ้อยแถลงร่วม ไม่ถึงขั้นสนธิสัญญา แต่การมีผู้นำจากสหรัฐและมาเลเซีย ร่วมเป็นสักขีพยาน ก็เหมือนการบอกทั้งโลกว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเลือกเส้นทางใหม่ แทนเสียงปืนที่เคยดังในอดีต หลายคนบอกว่ามันแค่กระดาษแผ่นหนึ่ง แต่สำหรับคนที่อยู่ชายแดน มันคือความหวัง ว่าพรุ่งนี้ลูกหลานจะไม่ต้องหลบระเบิดอีกต่อไป คำถามคือ สันติภาพครั้งนี้จะยั่งยืนกว่าที่ผ่านมาไหม หรือจะกลายเป็นอีกหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ ที่ถูกพับเก็บไว้ พร้อมเสียงปืนที่ยังไม่เงียบสนิท